สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ทั้งต่างประเทศและก็ภาพยนตร์ไทย แข่งกันทำรายได้กันน่าดูเลยละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทเข้ามาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณพี่มนครับโดเนทมา สามสิบห้า บาท คุณนพดล ยี่สิบห้า บาท คุณธนงศักดิ์ หนึ่งร้อย บาท คุณเพ็ญนภา ยี่สิบเอ็ด บาท คุณรุตติธรรม เก้าสิบสาม บาท คุณเอื้อมแข หนึ่งร้อย บาท คุณเทียนชัย สามสิบ บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบห้า บาท คุณทานทิพย์ หนึ่งร้อย บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และคุณบัณฑิต เก้าสิบเก้า บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อต่อไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ สัปดาห์นี้เรามาเริ่มกันที่ทางฝั่งบอลิวูดกันบ้างดีกว่าครับ เป็นภาพยนตร์ที่เพิ่งเข้าฉายในอินเดียแล้วก็เพิ่งเข้าฉายในประเทศไทยบ้านเราครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Tiger ทรี เป็นภาพยนตร์แอคชั่นสุดมันเรื่องล่าสุดจากประเทศอินเดียครับ เรื่องราวของการต่อสู้ที่จะต้องเลือกระหว่างประเทศชาติหรือครอบครัวโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวานครับ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ใช้ทุนสร้างไป สามสิบแปด ล้านเหรียญ ทำรายได้เปิดตัวไปที่ แปดจุดแปด ล้านเหรียญครับ ก็เรื่องนี้เพิ่งเข้าฉายในอินเดียได้แค่วันเดียวครับ แล้วก็มี plan ที่จะเข้าฉายในต่างประเทศอีกหลายประเทศ ดังนั้นรายได้ตอนนี้อาจจะไม่สามารถบ่งบอกอะไรได้มากมายครับ ต้องรอลุ้นกันยาวๆดูครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Radical ภาพยนตร์แนวดราม่าคอมเมดี้จากประเทศเม็กซิโกครับ ที่ไปคว้ารางวัล Festival Favorite Award จากเทศกาล Sundance สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างนะครับ แล้วก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสาม ล้านเหรียญครับ มาต่อกันที่งานอินดี้อีกหนึ่งเรื่องครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Priscilla ภาพยนตร์แนวดราม่าผลงานเรื่องล่าสุดจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ ที่เคยประสบความสำเร็จมากๆจาก Sound of Freedom มาแล้วครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุน ซึ่งดูแล้วรายได้ตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ ไปเอาใจสาวก Taylor Swift กันต่อครับกับ Taylor Swift The Eras Tour บันทึกการแสดงสดของศิลปินระดับโลกที่ถูกนำเสนอในรูปแบบของคอนเสิร์ตฟิล์ม โดยภาพยนตร์คอนเสิร์ตเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สิบถึงยี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบจุดเก้า ล้านเหรียญครับ ถือว่าสาวกค่อนข้างเยอะฮะ ได้กำไรไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ เรื่องนี้ก็แฟนคลับเยอะเช่นเดียวกันครับ กับ Five Nights at Freddy's ห้า คืนสยองที่ร้านเฟรดดี้ ภาพยนตร์แนว horror ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตครับ ผลงานจากค่าย Universal Pictures และ Blumhouse โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ ยี่สิบ ล้านเหรียญเท่านั้นครับ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายครับ ถือว่ากระแสการตอบรับดีมากๆครับ แสดงว่าแฟนคลับจากเกมนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะ เออ ผม ผมไม่เคยเล่นฮะเกมนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะไปหาเล่นดูครับ มาดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Freelance ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของจอห์นซีนาครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป สี่สิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ เจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ แปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ ถึงจะคุ้มทุนดูแล้วค่อนข้างจะเจ็บตัวเยอะเลยทีเดียวละครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Killer of the Flower Moon ภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรมผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของมาร์ติน สกอร์เซซีที่มาพร้อมกับนักแสดงคู่ใจอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปิโอและโรเบิร์ต เดเนโร โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับ เรื่องนี้เป็นโปรเจกต์จากทาง Apple ที วี ที่ร่วมกับทาง Paramount ครับ เขาแค่นำมาฉายในโรงก่อนลงสตรีมมิ่งเพื่อเรียกกระแสแล้วก็เข้าเงื่อนไขในการชิงรางวัลในเวทีต่างๆครับ ดังนั้นทางค่ายอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องรายได้ในโรงภาพยนตร์มากนักหรอกครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Exorcist Believer หมอผี Exorcist ผู้ศรัทธา ภาพยนตร์แนว horror จากค่าย Universal Pictures ที่สานต่อเรื่องราวความสยองขวัญจากภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ โดย The Exorcist ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หก ตุลาคมครับ ใช้ทุนสร้างไป สามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ ดูแล้วสงสัยจะมีภาคต่ออีกแน่ๆแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Paw Patrol The Mighty Movie ภาคที่ สอง ของแอนิเมชันแนวแอคชั่นผจญภัยจากค่าย Paramount Pictures ครับ กับภารกิจการปกป้องเมืองครั้งใหม่ของขบวนการเจ้าตูบสี่ขา โดย Paw Patrol ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ใช้ทุนสร้างไป สามสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านเหรียญครับ Paw Patrol นี่ก็เช่นเดียวกันครับ ดูแล้วน่าจะมีภาค สาม แน่ๆแล้วล่ะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เดินทางมาถึงภาคที่ สิบ แล้วกับ Saw X อีกหนึ่งแฟรนไชส์หนัง thriller ในตำนานจากค่าย Lionsgate เขาเลยครับ ซึ่งกลับมาในภาคนี้ก็ยังกลับมาพร้อมกับเกมสุดอำมหิตการทรมานสุดสยองถูกใจแฟนๆเช่นเคยเลยครับ โดย Saw X เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบสาม ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ ล้านเหรียญ ในสัปดาห์นี้ Saw X ทะลุร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นหนังทุนต่ำกำไรดีครับ ดูแล้วน่าจะสร้างต่อกันอีกหลายภาคแหละครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ A Haunting in Venice ภาพยนตร์แนวสืบสวนสอบสวนจากค่าย twentieth Century Studio กับการไขปริศนาฆาตกรรมแห่งนครเวนิส โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนครับ ใช้ทุนสร้างไป หกสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ล้านเหรียญ เท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ A Haunting in Venice อยู่ในจุดที่คุ้มทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าพูดกันตรงๆเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ของทาง twentieth Century Studio ที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หนังไม่ได้กำไรแต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เจ็บตัวอะไรมากมายก็ถือว่าดีแล้วครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งผลงานจากค่าย Twenty เช่นเดียวกันครับกับ The Creator เป็นภาพยนตร์แนวแอคชั่นไซไฟที่มาถ่ายทำในประเทศไทยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสองจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญครับ ถึงจะคุ้มทุนดูแล้วก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยทีเดียวครับ มาถึงภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในสัปดาห์นี้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Marvels ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่โชว์พลังหญิงเรื่องล่าสุดจาก Marvel Cinematic Universe ที่ยกทีมมาทั้งกัปตัน Marvel มิส Marvel และโมนิก้าแรมโบ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนครับ ใช้ทุนสร้างไปทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดแปด ล้านเหรียญครับ แต่เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้มีการถ่ายทำในสหราชอาณาจักรครับ ทางสหราชอาณาจักรก็เลยได้ให้เงินสนับสนุนมาอีก ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ จึงทำให้ทุนสร้างของภาพยนตร์เรื่องนี้ลดลงมาเหลือ สองร้อยสิบเก้าจุดแปด ล้านเหรียญครับ ซึ่งปัจจุบันภาพยนตร์เรื่องนี้ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญครับ ผมอ้างอิงรายได้จากทาง Deadline นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นตัวเลขรายได้ที่อัปเดตล่าสุดแล้วครับ แล้วก็เป็นรายได้ที่รวมรายได้จากประเทศจีนแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่ารายได้มันค่อนข้างจะต่ำกว่ารายได้เปิดตัวของหนัง mcu ที่ควรจะเป็นครับ กัปตัน marvel ภาคแรก เฉพาะรายได้เปิดตัวในอเมริกาก็ปาเข้าไป หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญแล้วครับ คือแค่รายได้เปิดตัวเฉพาะในอเมริกาของภาคที่แล้วก็เกินรายได้เปิดตัวทั่วโลกของภาคนี้ไปแล้วครับแถมในภาคนี้ยังใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับ มีรายงานข่าวว่างบประมาณส่วนใหญ่ของ The Marvel เนี่ยใช้ไปกับการทำ ซี จี ครับ ใช้ ซี จี ไปค่อนข้างเยอะฮะ ใช้แม้กระทั่งไอตัวละครแมวกู๊ดเนี่ยครับ คือบรีลาสันเนี่ยเขาแพ้แมวครับ เขาเข้าฉากกับแมวจริงๆไม่ได้ ดังนั้นทุกๆฉากที่เราเห็นกัปตัน marvel อยู่กับแมวกรูดเนี่ยก็คือเป็น ซี จี ทั้งสิ้นครับ ดังนั้นทุนสร้างมันจึงค่อนข้างบานปลายครับ นี่ขนาดได้รับเงินสนับสนุนมาแล้วก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีครับ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญครับ ถึงจะคุ้มทุนคือผมในฐานะแฟนหนัง marvel คนหนึ่งเนี่ยเห็นรายได้เปิดตัวแบบนี้ค่อนข้างใจหายเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่ามันมันเป็นขาลงของ mcu ครับในช่วงนี้มันพีคมากๆตอน Endgame ไปแล้วครับ แต่ยังไงก็เอานะ ก็ขอให้มันไม่ขาดทุนกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ให้รายได้จบสักประมาณ ห้าร้อย ล้านเหรียญก็ถือว่าโอเคแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างดีกว่าครับ เริ่มจากภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่ในสัปดาห์นี้ครับกับภาพยนตร์เรื่องนาคเรื่องเล่าจากชาวบ้าน เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าที่แบ่งเป็น แปด ตอนครับ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคผ่านความเชื่อทางพระพุทธศาสนา โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ ก็ดูแล้วน่าจะได้ฉายอยู่ในโรงอีกไม่กี่วันครับ เรื่องนี้ใครอยากดูก็รีบไปดูนะครับ ภาพยนตร์เรื่อง Red Life ภาพยนตร์แนวดราม่าเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตวัยรุ่นที่อยู่ในสังคมของโจรและโสเภณีที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ เจ็ด ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องเพื่อนไม่สนิท ภาพยนตร์แนวดราม่าจากค่าย จี ดี เอช กับเรื่องราวของความรักมิตรภาพและการสูญเสียเพื่อน ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อภาพยนตร์แนวดราม่าคอมเมดี้จากจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปประมาณ สิบ ล้านบาท ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท รายได้สัปเหร่อเช็คล่าสุดก็อย่างที่เห็นนะฮะยังไม่ทะลุ เจ็ดร้อย ล้านนะครับ หลายคนอาจจะสับสนที่มีบางสื่อเขาจะชอบใช้คำว่ามุ่งสู่ฮะ อย่างสัปเหร่อเนี่ยเขาจะใช้คำว่ามุ่งสู่ เจ็ดร้อย ล้านครับ บางคนไปโฟกัสที่ตัวเลข เจ็ดร้อย ล้านก็เข้าใจว่าหนังมัน เจ็ดร้อย ล้านไปแล้วนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันกำลังมุ่งสู่ฮะยังไม่ถึงนะครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับธี่หยดภาพยนตร์แนว horror ที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างช่อง สาม และก็ M Studio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สาม ร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทครับ เรื่องนี้ก็กำลังมุ่งสู่ฮะกำลังมุ่งสู่ สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ฮะในขณะที่ทุกคนกำลังดูคลิปนี้อยู่ก็รายได้อาจจะขยับแตะ สี่ร้อย ล้านบาทแล้วก็ได้นะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ ณ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง